เคล็ดลับที่ 6 เป็นอัจฉริยะด้านการพูด วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ คุณเกลเลอร์กับผมไปร่วมงานแต่งของคนรู้จัก ในงานมีคนลุกขึ้นยืนกล่าวสุนทรพจน์มากมาย บางคนก็พูดได้ตลกขบขัน บางคนก็พูดได้น่าเบื่อ จนแม้แต่คนพูดเองก็ไม่น่าจะรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่ ในที่สุดก็ถึงคราวของคุณเกลเลอร์ แค่เขาลุกขึ้นยืน ทั้งงานก็เงียบสนิท เมื่อคุณเกลเลอร์เห็นว่าคนในงานเงียบกันแล้ว เขาก็เริ่มพูดช้าๆ แค่คำพูดแรกก็ทำให้คนทั้งงานคึกคักขึ้นมาทันที ทุกคนตั้งอกตั้งใจฟังที่เขาพูดราวกับถูกสะกดไว้ พอเขาเล่าเรื่องหนึ่งจบ ก็เรียกน้ำตาจากคนในงานได้เลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นไม่ทันไร เขาก็ทำให้คนทั้งงานระเบิดเสียงหัวเราะออกมาแทน ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าผมหัวเราะท้องคัดท้องแข็งแทบตกเก้าอี้ บางคนถึงกับน้ำหูน้ำตาไหลเลยด้วย แบ่งปันความรู้สึกของตัวเอง ผมไม่คิดเลยว่าคุณเกลเลอร์จะพูดสุนทรพจน์ได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ผมเองก็เคยพูดสุนทรพจน์มาแล้วหลายร้อยครั้ง เรียกได้ว่าชำนาญระดับที่คนอเมริกันมาขอให้ช่วยสอนให้ แต่ผมกลับเทียบคุณเกลเลอร์ไม่ติดเลยสักนิด ระหว่างทางกลับจากงานแต่ง ผมพูดขึ้นในรถว่า สุดยอดเลยครับ ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะพูดเก่งขนาดนี้ คนที่ประสบความสำเร็จมักพูดเก่งกันทุกคนนั่นแหละ คนเหล่านี้จะบอกเล่าความคิดของตัวเอง ให้คนอื่นรับรู้ได้เก่งกว่าคนทั่วไป หากถ่ายทอดความคิดของตัวเองไม่เป็น ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ การเพิ่มพูนทักษะการสื่อสารจึงเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ บรรดาผู้บริหารถึงต้องฝึกฝนความสามารถด้านการพูดอยู่เสมอไงล่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องเก่ง หรือเรียบเรียงเนื้อหาได้ดีอะไรเลย เพราะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมาก คือการพูดให้เข้าถึงใจคน ฉันเองก็ใช้เวลาฝึกเรื่องนี้อยู่พอสมควร แล้วการพูดแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นการพูดที่ดีล่ะครับ การพูดที่ดีจะเหมือนมีพลังงานออกมาจากตัวคนพูด ยิ่งถ้าถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองออกมาได้อย่างแจ่มแจ้ง ถึงขั้นที่คนฟังรู้สึกแบบเดียวกันได้แล้วก็ การพูดของเธอจะมีพลังระดับที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยทีเดียว แต่ปกติคนเรามักมองว่าการพูดได้อย่างคล่องแคล่วลื่นไหล เป็นการพูดในอุดมคตินี่ครับ เธอลองนึกถึงงานแต่งวันนี้ดูสิ ผู้ชายที่นั่งอยู่ด้านหน้าเยื้องๆกับเรา พูดคล่องปอเลยใช่ไหม ส่วนคุณตาที่อยู่ด้านหลัง พูดจาตะกุกตะกักอยู่บ่อยๆ เธอคิดว่าระหว่างสองคนนี้ใครพูดได้น่าประทับใจกว่ากันล่ะ การพูดได้อย่างคล่องแคล่วลื่นไหล ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไปนะ จริงด้วยครับ ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ว่าคุณตาคนนั้นพูดอะไร แต่น่าแปลกที่ผมกลับรู้สึกประทับใจ ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าผมถึงกับร้องไห้ออกมาเลย ใช่แล้ว เพราะหัวใจของการสื่อสาร คืออารมณ์ความรู้สึกไงล่ะ คนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง แล้วสามารถถ่ายทอดออกไปได้ตรงตามเจตนานี่แหละ ที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะด้านการพูด ถ้ามองอย่างผิวเผิน เธออาจคิดว่าการพูดไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจสักเท่าไหร่ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งในการลงมือทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเธอจึงต้องฝึกฝนให้ตัวเองเป็นอัจฉริยะด้านการพูด จนสามารถจับประเด็นและสรุปความคิดของตัวเองได้ภายใน1 นาที จากนั้นก็ต้องพูดออกมาให้น่าประทับใจด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนเธอจะเข้าใจดีอยู่แล้ว ว่าการพูดสำคัญมากแค่ไหน คงใช้เวลาไม่นานหรอก แล้วต้องทำยังไงถึงจะกลายเป็นอัจฉริยะด้านการพูดล่ะครับ ก่อนอื่นเธอต้องเขียนสิ่งที่ตัวเองคิดลงบนกระดาษ เธอคิดกับตัวเองแบบไหน กำลังรู้สึกยังไง เขียนมันลงไปในกระดาษให้หมด ไม่จำเป็นต้องเขียนให้สละสลวย คิดอะไรก็จดใส่กระดาษเดียวนั้นเลย การทำแบบนี้จะช่วยให้เธอเข้าใจความรู้สึกของตัวเองอย่างถ่องแท้ ที่ต้องจำไว้ให้ดีก็คือ เวลาที่เธอพูด เธอต้องพูดแต่ความจริง อย่าโกหก และอย่าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้คิด หรือรู้สึกจริงๆ เพราะถ้าไม่พูดความจริง คำพูดของเธอจะไม่มีพลังเลย คำพูดติดปากคือสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิต สมัยหนุ่มๆ ฉันเคยตระเวนไปขอพบผู้คนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อถามเคล็ดลับความสำเร็จจากพวกเขา สิ่งที่ฉันสังเกตว่าเขามีเหมือนกันก็คือคำพูด คนที่ประสบความสำเร็จจะใช้ถ้อยคำแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างมาก ถ้าลองจดทุกอย่างที่พวกเขาพูดในหนึ่งวัน แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับของคนทั่วไปแล้วก็ จะเห็นได้ชัดเลยว่าคำพูดของพวกเขาแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นเมื่อฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น ในที่สุดฉันก็ค้นพบว่าเคล็ดลับการพูดของพวกเขาคืออะไร และรู้ว่าการเอาอย่างพวกเขาจะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จได้ หมายความว่าเนื้อหาที่พูดและวิธีการพูดของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนทั่วไปไม่เหมือนกันสินะครับ ถูกต้อง เธอต้องระวังคำพูดของตัวเองให้ดี เพราะคำพูดที่เธอพูดอยู่เป็นประจำจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเธอ ถ้าเธอนินทาว่าร้ายคนอื่น พูดจาในทางลบ หรือพูดแต่ข่าวลือแย่ๆ อนาคตของเธอก็จะเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าเธอพูดเรื่องความหวัง ความมั่งคั่ง หรือสิ่งดีๆที่ตั้งใจจะทำ ชีวิตของเธอก็จะเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง จงเขียนคำพูดตัวเองที่พูดออกมาในหนึ่งวันลงบนกระดาษ แล้วดูว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจคนอื่น หรือช่วยเพิ่มศักยภาพให้อีกฝ่ายไหม หรือว่าเป็นคำพูดที่ทำลายคนอื่น หรือไม่ก็ดูถูกตัวเอง คนที่จะประสบความสำเร็จได้น่ะคำพูดติดปากของเขาจะอัดแน่นไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความรัก มิตรภาพ และความสำนึกในบุญคุณ อนาคตของเธอจะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอพูดในตอนนี้ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นพูดแต่เรื่องดีๆเข้าไว้ล่ะ